เอาเป็นว่าตอนนี้อัฟกานิสถานปกครองโดยรัฐบาลตาลิบัน แล้ว จัดการปัญหาไม่ได้ เพราะว่า รัฐบาลตาลิบันยัง ถูกคว่ำบาตร หลายประเทศยังไม่ครบด้วยนะ ที่ครบด้วยเนี่ยก็มีแต่ว่า ไม่เพียงพอสำหรับที่จะให้มีความแข็งแรงพอที่จะดูแลประชาชนเมื่อเกิดวิกฤต วิกฤตล่าสุดที่เกิดขึ้นในอัฟกานิสถานคือแผ่นดินไหวครั้งใหญ่นะเกิดขึ้นใกล้เที่ยงคืนของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจุดศูนย์กลางอยู่ที่ใกล้เมืองจาลาลาบัด ในแคว้นนันกาฮาทางตะวันออกของประเทศแถวนี้เนี่ยโอ้เป็นเป็นเขาเรียกเป็นจุด เอ่อ stronghold ของตาลิบันเลยนะอยู่ไม่ไกลมากนักจากปากีสถาน แล้วศูนย์กลางแผ่นดินไหวเนี่ยลึกแค่แปดกิโลเมตรนะเพราะฉะนั้น สะเทือนหนัก โดยจาลาลาบัดรวมถึงจังหวัดคูนาซึ่งอยู่ใกล้เคียงเสียหายหนักมากนะคะแล้วก็ชายแดนอัฟกานิสถานปากีสถานซึ่งแถวนั้นเนี่ยก็ ยากจนอยู่แล้วนะก็ได้ข่าวว่าบ้านเรือนพังเสียหายเป็นจำนวนมาก นอกจากแผ่นดินไหวครั้งแรก after shock ก็เกิดทีเลยนะที after shock รุนแรงที่สุดเนี่ย ห้าจุดสอง แมกนิจูด ซึ่งก็ซ้ำเติมความเสียหายกับโครงสร้างพื้นฐานที่มันอ่อนแออยู่แล้วสะพานถนนไม่ต้องนึกถึงเลยนะคือถ้าเกิดโดน main shock แล้วเนี่ย เอ่อ เสียหายอยู่เนี่ย after shock มาก็พังเลยเพราะว่ามันไม่แข็งแรงนะ นี่ก็เป็นแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งของปากีสถานอะไรคือปัจจัยที่ทำให้อัฟกานิสถาน ต้องเผชิญความเสียหายระดับนี้นะคะ ลักษณะทางภูมิศาสตร์เลยนะส่วนใหญ่เนี่ยแผ่นดินไหวก็คือเป็นเรื่องของที่ตั้งกับทางกายภาพ อัฟกานิสถานเคยเจอแผ่นดินไหวใหญ่มาแล้วหกครั้ง อย่างเช่นที่เฮรัตเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม สองปีที่แล้วเนี่ย หกจุดสาม แมกนิจูด หรือเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ที่จังหวัดทาคาตอนนั้นคนเสียชีวิตเยอะนะ เจ็ดพันห้าร้อย ราย ดร.สนธิคชวัฒน์นะคะซึ่งก็เป็นนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมได้โพสต์ข้อความใน Facebook เมื่อเช้าอาจารย์อธิบายบอกว่าเนื่องจากอัฟกานิสถานตั้งอยู่บนพื้นที่รอยต่อของแผ่นเปลือกโลกอินเดียและยูเรเซียซึ่งเป็นแผ่นเปลือกโลกที่มีการกระทบกระทั่งหรือการชนกันอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดการสะสมและปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมา แล้วที่สำคัญก็คือว่าพอมันตื้นแค่เก้ากิโลเมตรเนี่ยมันก็ส่งแรงมาถึงพื้นผิวโลกโดยตรงและรุนแรงกว่าแผ่นดินไหวที่อยู่ลึกๆไปในแผ่นดินนะคะก็เลยทำให้ความเสียหายมันหนักมาก ทีนี้ประเด็นก็คือว่าถ้ามันเกิดในประเทศที่เอ่อเรียกว่ามีการ ดูแลการจัดการโครงสร้างพื้นฐานดีรัฐบาลฉลาดหลักแหลมเนี่ยประชาชนก็จะได้รับการช่วยเหลือที่ทันท่วงทีนะแต่ว่าเผอิญมาเกิดในประเทศที่มันมีอะไรไม่พร้อมเลยอย่างเช่นอัฟกานิสถานไม่ต้องไม่ต้องอัฟกานิสถานแล้วขนาดพร้อมๆอย่างอย่างบ้านเราเนี่ยนะสตงเนี่ยเออลืมไปยังว่าตึกมันพังลงมาทั้งทั้งตึกเลยอะ แต่อัฟกานิสถานนี่หนักกว่าเพราะว่ารัฐบาลตาลิบันนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ดูแลจัดการไม่ได้วิกฤตใหญ่เกินไป ตอนนี้อัฟกานิสถานนะฮะตาลิบันขึ้นมามีอำนาจ สองพันยี่สิบเอ็ด เออไม่ใช่ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ปีเดียวกับที่เกิดรัฐประหารในเมียนมา แล้ว หลังจากที่ตาลิบัน ขึ้นมาขับไล่รัฐบาลของประธานาธิบดีอัชรัฟกานีซึ่งสหรัฐให้การสนับสนุนแล้วก็ไล่สหรัฐออกจากอัฟกานิสถานหลังจากอยู่ที่นั่นมา ยี่สิบ ปีได้สำเร็จเนี่ย โดนัลด์ทรัมป์ตั้งแต่ไบเดนละยาวไปถึงโดนัลด์ทรัมป์ก็ตัดความช่วยเหลือทางด้านเงินการเงินกับอัฟกานิสถานแต่ก่อนสหรัฐให้เยอะมากความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานอะไรพวกนี้ให้เยอะมากทรัมป์ตัดหมดเลย แต่ก่อนเนี่ยได้ปีหนึ่งเนี่ย เกือบ สองพัน ล้านดอลลาร์ ตอนนี้เหลือแค่เจ็ดร้อยกว่า มันไม่พอนะ ตอนนี้โฆษกกระทรวงสาธารณสุขนะชาราฟัตชามันเรียกร้องผ่านสื่อบอกว่าอยากให้ความช่วยเหลือระหว่างประเทศเข้ามาโดยด่วนในอัฟกานิสถานไม่งั้นประชาชนจะเดือดร้อนมากๆ ทีนี้ โอเค บางประเทศโดยเฉพาะในยุโรปเนี่ยเขาไม่คบหาสมาคมกับตาลิบันเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนเรื่องผู้หญิงผู้ชายแต่พอถึง เรื่องมนุษยธรรมเนี่ยมันคือข้อยกเว้นนะอังกฤษล่าสุดมีรายงานนะคะว่าเตรียมให้เงินสนับสนุนฉุกเฉิน กับอัฟกานิสถานประมาณล้านสามแสนดอลลาร์สหรัฐ ผ่านกองทุนประชากรของ ยู เอ็น แล้วก็กาชาดสากลเพื่อป้องกันไม่ให้เงินไปตกอยู่ในมือของตาลิบัน จีนก็เช่นเดียวกันนะคะบอกว่าจะช่วยเหลืออัฟกานิสถานตามที่ร้องขอมาอินเดียก็จะส่งความช่วยเหลือทั้งอาหารแล้วก็เต็นท์ นะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ เดี๋ยวดูนะคะว่า ความช่วยเหลือจะตกไปถึงมือประชาชนหรือเปล่า ก็ ประเทศที่มี ความเปราะบางนะฮะอันเนื่องมาจากการปกครองคืออัฟกานิสถานน่าสงสารมาก เป็นประเทศที่สวยงามมากนะแล้วแต่ก่อนเนี่ยโอ้ โดยเฉพาะในคาบูเนี่ย ซีวิไลหมายถึงว่าซีวิไลในแง่ที่แบบเออเขามีเสรีภาพผู้หญิงไม่ต้องใส่เอ่อหน้าแบบปิดหน้าปิดตาสมัยกษัตริย์องค์สุดท้ายของอัฟกานิสถานนี่คาบูนี่เหมือนเหมือนยุโรปเลยนะแล้วก็เออคืออัฟกานิสถานผ่านมาเยอะ ช่วงกษัตริย์องค์สุดท้ายเนี่ยมันก็มีการ clash กันระหว่างฝั่งอนุรักษ์นิยมกับฝั่งที่เอ่อ pro เอ่อ เขาเรียก modernize หรือการทำให้ประเทศมีความทันสมัยนะ แล้วก็อยู่ในยุคสงครามเย็นก็มีพรรคคอมมิวนิสต์ขึ้นมา พรรคคอมมิวนิสต์ก็เอ่อขึ้นมามีอำนาจ แล้วก็มีการโค่นล้มระบอบกษัตริย์ และหลังจากนั้นก็มีรัฐบาลคอมมิวนิสต์ แล้วก็รัฐบาลคอมมิวนิสต์ก็ถูกต่อต้านจากฝั่งกลุ่มศาสนากลุ่มอนุรักษ์นิยม เพราะว่า ideology อุดมการณ์มัน clash กันไม่ถูกกัน สหภาพโซเวียตต้องการปกป้องรัฐบาลคอมมิวนิสต์ก็เลยส่งทหารเข้ามาทำสงครามในอัฟกานิสถานอยู่ สิบ ปี แล้วก็เกิดตาลิบันเกิดสงครามกลางเมือง วันหลังเล่าให้ฟังนะ ขออนุญาตขายของนิดหนึ่งได้ปะ ตอนต้นรายการอีฉันก็รีบนะ คิดว่าอาจารย์ปริญญาจะเข้ามา เอ่อ รถยนต์ เอ็ม จี นะ เอ็ม จี ห้า เอ็ม จี สาม Hybrid Plus ฝากไว้ด้วยเป็นทางเลือกสำหรับคนที่มองหารถยนต์อยู่ แล้วก็ สินค้าของเรานะฮะภายใต้ผลิตภัณฑ์ อ้าว นี่แกจะมาแล้วเหรอ อ๋อ เอ่อ ภายใต้แบรนด์ TARAKARU นะฮะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราได้ทำขึ้นมาเพื่อที่จะ เอ่อ เรียกว่านำรายได้ ในส่วนกำไรเนี่ยกลับมาทำข่าวในฐานะ สื่ออิสระ แล้ว Product หรือผลิตภัณฑ์ทุกตัวของ TARAKARU จะพยายามให้เป็นลักษณะของ Green Product ก็คือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะ เราออกสินค้ามาแล้ว สอง กลุ่ม กลุ่มที่สามเนี่ย เอ่อ จะออกเดือนหน้านะ น่าใสไหมฮะ ก็ตัวแรกเป็นเสื้อผ้านะ ทำมาจากผ้า deadstock ทุกชิ้นเลย ผ้า deadstock ก็เป็นผ้าที่เหลือใช้จากอุตสาหกรรมแฟชั่นนะ ถ้าเราไม่เอามาใช้เนี่ยมันถูกทิ้ง ทั้งๆที่สภาพอย่างดี แต่ว่าปริมาณมันน้อยนะ อุตสาหกรรมเขาก็เลยแบบว่ามันไม่คุ้ม ไม่เอาอ่ะ ฉันไปสั่งทอเยอะๆดีกว่า จะได้ผลิตเป็น mass production มันก็เลยเรียกว่าผ้า deadstock คือผ้าดีแต่เป็นแต่ไม่เป็นที่ต้องการของเอ่ออุตสาหกรรม เราก็ไม่เป็นไร เอามาตัดได้ร้อยตัว สองร้อยตัว ฉันก็จะตัดนะ แล้วก็เอามา ออกแบบดีๆ ตัดเย็บดีๆ แล้วเราก็ เอ่อบอกท่านผู้ชมที่ซื้อไปนะ บอกว่าที่เราได้ไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่เสื้อ แต่มันคือสิ่งที่เราสามารถตอบแทนบุญคุณให้กับธรรมชาติและโลกที่ให้เราอยู่นะ เพราะว่าถ้าเราทิ้งไปเนี่ย น้ำเสียไปเท่าไหร่ สารเคมี carbon footprint เยอะมากในการผลิตเสื้อแต่ละตัว เพราะฉะนั้นนี่คือการได้ของดีๆไปใช้ แล้วก็ช่วยโลกด้วย เช่นเดียวกับแชมพูและ shower gel นะ เราก็ผลิตมาด้วยการลดการใช้สารเคมีไปหลายตัวมากๆ ซัลเฟต พาราเบน ซิลิโคนไม่มีนะ แล้วก็ใส่สารจากธรรมชาติเข้าไปแทน สำหรับใครที่ใช้แล้วดีบอกต่อ ใครมีบาง เราใช้เราขายไปพอสมควรแล้วมีท่านผู้ชม ท่านหนึ่งเขียนมาบอกว่า ใช้แล้วผม ร่วงนิดหนึ่งนะ ต้องดูนิดหนึ่งระวังหน่อยนะของเราผ่านอย.แล้วเพียงแต่ว่าบางคนอาจจะมีการแพ้สารจากธรรมชาติได้ เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการแพ้เนี่ยให้เลิกใช้นะแล้วก็ไปดูว่าตกลงมันแพ้อะไรกันแน่อันนี้คือคำแนะนำ ในการใช้สินค้าทั่วๆไปเลยนะคะไม่เฉพาะของเราแล้วก็เรามีสองกลิ่นนะก็คือ refreshing กับ relaxing refreshing ก็ใช้แล้วก็จะสดชื่นนะแล้วก็สบายตัวส่วน relaxing สบายตัวแต่ว่าจะเป็นอาการ ของคนที่แบบอยากจะพักผ่อน ผ่อนคลายในช่วงเย็นๆนะเราใช้สารประกอบจากธรรมชาติทั้งหมดนะลงไปในแชมพูแล้วก็ shower gel ของเราในแง่ของกลิ่นนะฮะ